สำหรับชุดนี้เรียกได้ว่าเป็นชุดพร้อมไหว้บรรพบุรุษชุดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากจัดเต็มด้วยชุดกระดาษเงินกระดาษทองคุณภาพ ปริมาณจุใจในราคาไม่แพงมากในเซตประกอบด้วยเสื้อผ้ากระดาษออกแบบอย่างดี สามารถเลือกชายหญิงได้หนึ่งชุดตั๋วเครื่องบินพาสปอร์ตสมุดบัญชีสมุดเช็คแบงก์โบราณหนึ่งมัดเหรียญเงินเหรียญทอง และที่ขาดไม่ได้เลยคือใบเบิกทางหรืออวงแซจี นอกจากนี้ยังมีตั๋วกิมพับพร้อมไหว้ทองแท่งแบบแข็งสี่กล่องแบงค์และกิมจั่วที่พับเป็นพานได้อย่างละสองพานค่ะ ชุดพร้อมไหว้ระดับเริ่มต้นสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเตรียมการในวันไหว้ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดกระดาษเงินกระดาษทองครบเซต มีตั้งแต่ชุดกระดาษที่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาของเพศชายหรือเพศหญิง โกอีพิมพ์แบงค์ห้าร้อยโบราณหนึ่งมัดเหรียญเงินเหรียญทองตัวกิมพับยี่สิบใบใบเบิกทางหนึ่งก้อนแบงค์สำหรับพับพานหนึ่งพานและกิมจั่วพับพานค่ะ เรียกได้ว่าเป็นชุดที่จัดมาได้พร้อมไหว้เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ กระดาษทองคอซีหรือตั๋วกิมเป็นกระดาษเงินกระดาษทองที่ขนาดไม่ใหญ่มาก โดยทั้งห่อมีทั้งหมด สี่ร้อย แผ่นนำเข้าจากประเทศมาเลเซียใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวค่ะ เพราะสามารถพับเป็นรูปทรงที่หลากหลายได้ เช่น เคียวเท่าซี่ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆทองแท่ง แต่ส่วนปลายสีแดงเชิดขึ้น ใช้สำหรับไหว้เจ้าที่หรือพับเป็นรูปเรือ ซึ่งหลายคนเชื่อกันว่าเป็นการพับที่เสริมสิริมงคลมากที่สุด ใช้ไหว้ได้ทั้งเทพเจ้าและบรรพบุรุษค่ะ กิมจั่วคือกระดาษเงินกระดาษทองที่สามารถใช้พับเป็นรูปทรงต่างๆสำหรับไหว้บรรพบุรุษและผีไร้ญาติ ซึ่งทางร้านจะแบ่งขายเป็นมัดมัดหนึ่งจะมีทั้งหมดสิบก้อนก้อนละประมาณยี่สิบสองแผ่นรวมทั้งหมดจะมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบแผ่นค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะพับให้ออกมามีลักษณะเป็นดอกไม้หรือพานที่สวยงามก่อนที่จะเผา เราแนะนำให้ใช้สองก้อนมัดติดกันก่อนเพื่อให้กระดาษติดกันแน่นสวย ซึ่งแน่นอนว่านอกจากจะสวยงามแล้ว ยังทำให้กระดาษถูกเผาและมอดได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ตามธรรมเนียมการไหว้เจ้านั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการไหว้เจ้าที่ค่ะ ดังนั้นหญิงเตี๋ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก หญิงเตี๋ยนั้นเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ ซึ่งด้านหนึ่งจะเป็นสีเงิน ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นสีทอง ข้างในจะมีอ่างจี้หรือกระดาษสีแดง มีลวดลายฉลุสีทองสวยงาม ใช้สำหรับไหว้พระเจ้าที่หรือเทพเจ้า โดยไหว้ได้ทั้งเจ้าที่ตี่จูเอีย พระพรหมเจ้าแม่กวนอิม เจ้าพ่อกวนอู หรือเทพเจ้าอื่นๆ สำหรับหญิงเตี๋ยชุดนี้เป็นแบบแผ่นสีทองเต็มแผ่น และในหนึ่งแพ็คมีทั้งหมดสิบแผ่นค่ะ สำหรับบ้านใดที่ต้องการเผากระดาษเงินกระดาษทองให้กับเหล่าบรรพชนผู้ล่วงลับ สิ่งของที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบเบิกทางหรืออวงแซจี้อันนี้ค่ะ เพราะตามความเชื่อของชาวจีนนั้น การไปมาระหว่างปรโลกและโลกมนุษย์นั้นจะต้องใช้ใบผ่านทาง ซึ่งถ้าไม่มีก็จะไม่สามารถผ่านได้ ดังนั้นหากคุณไม่เผาใบเบิกทางก่อนเผากระดาษเงินกระดาษทอง บรรพบุรุษของคุณก็จะไม่สามารถมารับสิ่งเหล่านั้นได้ ซึ่งใบเบิกทางนั้นมีหลายแบบทั้งแบบคาดแดงแบบมัดกลมและแบบแคะเจาะ ขนมจันอับอีกร้านหนึ่งที่ห้ามพลาด เพราะมาในปริมาณจุใจมากถึง ห้า กิโลกรัม ซึ่งทางร้านมีให้ขนมแบบแห้งให้เลือก ห้า อย่างได้แก่งาขาวตัดงาดำตัดลูกกวาดข้าวพองตัดและถั่วตัด โดยทั้งหมดนับว่าเป็นขนมมงคลที่ใช้สำหรับงานมงคล อย่างงานมั่นงานแต่งงานรวมถึงงานตรุษจีนด้วยเช่นกันค่ะ หากครอบครัวของคุณมีขนาดใหญ่มีเครือญาติหลายคนหรือมีลูกหลานจำนวนมากเราแนะนำขนมจันอับ ห้า กิโลกรัมนี้เลยค่ะ กระดาษเงินกระดาษทองเวอร์ชั่นธนบัตรสมัยปัจจุบัน มีมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านปกติด้านหน้ามักจะใช้เป็นรูปเง็กเซียนฮ่องเต้หรือเหงียมล่ออ๋อง ใช้สำหรับไหว้และเผาให้แก่บรรพบุรุษและฮ่อเฮียตีหรือที่เรียกว่าผีไร้ญาติ เพื่อให้พวกเขานำไปใช้ในภพภูมิต่อไป เป็นการแสดงความกตัญญูและเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้เผาและครอบครัว ในหนึ่งห่อมีธนบัตรทั้งหมด สี่สิบ แผ่นทำจากกระดาษจึงติดไฟได้ง่ายเผาได้หมดไม่เหลือเศษ สำหรับสายของหวานต้องไม่พลาดเลยค่ะ นี่คือขนมที่ที่คุณสามารถซื้อเตรียมไว้ก่อนได้ ขนมจานอับรสชาติดีหวานอร่อยนี้เป็นขนมมงคลของจีน แบ่งขายเป็นแพ็คแพ็คละ ห้าร้อย กรัม โดยคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาขนมอะไร ซึ่งมีทั้งลูกกวาดขาวแดงพองขาวแดงถั่วตัดฟักเชื่อมแห้งและแบบรวมมิตร นอกจากนี้ขนมมงคลนี้มีความหมายมงคลซึ่งเชื่อกันว่าหากทานแล้วจะมีความสุขตลอดทั้งปี จึงนิยมทานกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่เป็นช่วงเริ่มต้นปีใหม่นั่นเองค่ะ เหรียญเงินเหรียญทองแบบนี้ทำจากกระดาษหนา พิมพ์ลายสวยงามเหมือนเหรียญที่มีค่า และเป็นหนึ่งในของไหว้ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นอย่างดี สามารถเผากับไฟได้โดยทางร้านขายเป็นชุด ซึ่งชุดหนึ่งจะมีสองมัดแบ่งเป็นมัดเหรียญเงินและเหรียญทอง แต่ละมัดจะมีทั้งหมด ห้าห่อห่อละสิบเหรียญ รวมแล้วจะมีเหรียญทั้งสิ้น หนึ่งร้อย เหรียญค่ะ กระดาษเงินกระดาษทองที่เป็นเหรียญแบบนี้เหมาะกับเด็กๆที่ไม่กล้าเข้าใกล้ไฟ เพราะมีน้ำหนักกว่ากระดาษเงินกระดาษทองแผ่นบางๆทำให้ใส่เตาเผาได้ง่ายค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด